สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดูความรู้สึกนะคะ เป็น Random เขาที่คุณนึกถึงเขาชอบอะไรในตัวคุณนะ อาจจะอยู่ในแบบความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือคนที่กำลังดิวกันอยู่ก็ได้นะคะ เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถือว่าให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ คนที่คุณนึกอยู่ในใจตอนนี้นะคะ หรือว่าคบกัน หรือว่าเป็นแฟนกัน อยู่ในสถานะนะ ที่เขาที่คุณรู้ว่าเขาอะชอบคุณแล้วนะ ไม่ใช่แบบว่ามโนไปเองนะคะ <laughs> คนละหัวข้อนะ มาดูว่าเขาคนนี้ชอบอะไรในตัวคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ มาดูสิ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงก่อน ขอดูคนที่คุณถามถึงก่อน คนที่คุณถามถึงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะอืม คนนี้น่าจะมีแผลเก่าแผลในใจมาแล้วด้วยซ้ำนะคะ คนนี้จะมีความเป็นชาวธาตุลม เออ จะมีคน <laughs> มีความเป็นชาวธาตุลมสูงนะคะ มีเสน่ห์ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงยากนิดนึง เป็นคนที่เข้าถึงยากนิดนึง เออ เหมือนสไตล์แบบว่าอยู่ใน comfort zone ถ้าไม่ชอบใครจริงๆ หรืออะไรจริงๆ ก็ ก็จะแบบว่าเข้าถึงยากนะคะ เป็นคนที่ยากกับการเปิดเผยความรู้สึกให้คนอื่นรับรู้อ่ะ คนคนนี้นะคะ ราศีเนี่ย ธาตุลม ธาตุไฟชัดเจนนะคะ มาดูว่าเขาคนนี้เขาปลื้มหรือว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบความโรแมนติกของคุณ ความเข้าถึงของคุณนะคะ เข้าอกเข้าใจของคุณ อยู่ใกล้แล้วแบบ มันมีพลังงานออร่าคุณ แล้วก็ความกล้า ความกล้าบ้าบิ่น <laughs> ความกล้าบ้าบิ่นของคุณ ความแบบ คุณอาจจะเป็นคนที่ take action รวดเร็ว เป็นคนที่เหมือนแบบ แต่คุณจะใจร้อนนะ เออ แต่คุณจะมีความใจ ใจร้อนในเรื่องของแบบแสดงความชัดเจนอย่างเงี้ย เออ แต่ที่จริงคุณก็ control สถานการณ์ได้แหละนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ เห็นไหม แล้วเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ สิ่งที่เขาปลื้มคุณ นอกจากจะแบบบุคลิกดูดี แล้วยังเป็นคนที่มีแบบความสามารถนะ แล้วเป็นคนที่คล้ายๆเขานิดนึง คุณจะเป็นคนที่บางครั้งนะคะ เอ่อ บทอยากจะเก็บตัวก็เก็บตัวนะคะ เออ แต่คุณจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษานะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอบอุ่นมั่นคงนะ แต่บางทีก็ ก็เหมือนแบบ ไม่เชิงเข้าถึงยาก บางทีมันก็เหมือนแบบเชิงเขาเกรงใจเราอะนะคะ เออ ไม่กล้าแบบว่าถามมากมายอย่างนี้ก็ได้นะ อืม ว้าว ถ้าน้ำตัวตัวแม่ <laughs> ของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย คนที่เลือกกองนี้นะ คนที่คุณนึกอยู่ในหัวตอนเนี้ย เขาชอบความเป็นเสน่ห์ของคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ บุคลิกของคุณนะคะ น้ำเสียงของคุณ การแต่งตัวของคุณ หรือแม้แต่แบบ เขาเรียก สิ่งที่คุณเป็นน่ะ เขาชอบ นะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้เรารู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูด อยาก อยากเข้าใกล้ อยากเข้าหานะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่น่าค้นหา เออ มีคนบอกคุณหรือเปล่า คุณน่าค้นหา คุณแบบดูแบบ challenge น่าท้าทาย น่าค้นหา ทำไมคนนี้ดูแบบโดดเด่น ดูน่าสนใจ นะคะ อืม แต่ก็ไม่ได้เข้าถึงง่ายกันซะทุกคนประมาณนี้ มันเลยแบบน่าตื่นเต้น <laughs> นะคะ เออ พับพลังบวกหมดเลยอะนะคะ แล้วไงต่อ บางคนนะคะ ก็เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กัน อืม สิบดาบ นะคะ มาบอกว่าเขาเห็นอกเห็นใจคุณนะ กับสิ่งที่คุณแบบเป็นมาก่อนหน้านี้ หรือว่ากำลังเจอเรื่องราวหรือสถานการณ์นะคะ อืม คุณก็ในด้านลบของคุณน่าจะมีความกังวลหรือความเครียดเยอะตอนนี้ ไม่ใช่ด้านลบสิ ปัญหา นะคะ ปัญหาคุณเยอะในเรื่องของการใช้ความคิดคิดเยอะ นะคะ อืม คิดเยอะคิดแยะแบบว่าน่าจะเจอสถานการณ์นะคะ อืม แต่คุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่อบอุ่น แต่หมอบอกว่าเขาเข้าใจคุณนะกับปัญหา นะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกดีกับคุณมาก อยากอยู่ใกล้ อยากอยู่ด้วย นะคะ นอกจากแบบดูดีมีเสน่ห์แล้วอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใกล้กัน ตอนนี้อยากจะบอกคิดถึงคุณมาก กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ คุณเป็นยังไงบ้างนะ คุณจะคิดถึงเขาบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณจะคิดตรงกันกับเขาบ้างไหม นะคะ อืม มันมีบางอย่างที่คุณกับเขามีความต่างกันอยู่ สิ่งนี้เขาก็เลยเอาไปวิเคราะห์ว่า มันจะเป็นปัญหาหรือเปล่านะคะ อืม แต่สำหรับคนที่คบกันมานานนะ คุณจะรู้ นะคะ ความต่างของกันและกันเอง นะ บางคนก็ลอง distance นะคะ อยู่ไกลกัน นี่คือปัญหาหรืออุปสรรค นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของระยะทางหรือว่าความแตกต่างกันเนี้ยไปได้หรือเปล่านะคะ บางครั้งมันไม่ไม่ใช่ไม่มั่นใจ มันเหมือนเขาอยากได้ความชัดเจนนะคะ อืม คิดถึงแหละ ความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณ นะคะ ความในใจ อืม เหมือนมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ นะคะ แต่มันมีความแบบวางแผนระยะไกลคิดถึงหรือว่าคิดอะไรที่แบบรอบคอบเกิดขึ้น นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่าจะมีปัญหาวุ่นวายเหมือนกัน อืม แต่เขาก็คิดถึงคุณ คุณคือกำลังใจของเขานะ นะคะ คุณคือกำลังใจของเขา คุณ คุณคือคนที่เขารอคอย อุ้ย เลิศแท้ นะคะ อยากให้ปรับตัวเข้าหากันกับสิ่งใดที่เราต้องปรับต้องจูน นะคะ รู้สึกแบบว่า ปลายทางรู้สึกว่า อยากมีเรื่องราวที่ดีๆกับคุณนะคะ อยากมีเรื่องราวที่ดีๆกับคุณ อยากมีความแบบ เหมือนเข้าสังคมด้วยกัน เปิดตัวด้วยกันอย่างนี้ก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดตัว หรือสำหรับคนที่แบบว่าดีลกันมานานแล้วคบกันเป็นแฟน มันเหมือนความสัมพันธ์ของพวกคุณก็มั่น มั่นคงได้ระดับหนึ่งแหละ แต่แบบว่า เหมือนอยากจะให้คุณ มีความสุข นะคะ แล้วก็เชื่อใจเขาอย่างเงี้ย อืม อ่ะ อันนี้แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่แบบเขาอยากจะบอกคุณนะ ขอดูแนวโน้มของคุณจะเป็นยังไง กับคนที่คุณนึกในหัวตอนนี้คะ เขาชอบอะไรในตัวคุณเนี่ย แนวโน้มจะเป็นยังไง ไม่รู้คุณถามถึงใคร แต่แนวโน้มจะเป็นยังไง ความชัดเจน ความจริงนะคะ ทุกอย่างโอเคมาก ทุกอย่างเป็นไปตามแบบอย่างที่คิดเลยนะคะ เหมือนทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี คือถ้าคุณรอความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คุณได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เหมือนตรงไปตรงมาตรงประเด็นดี แล้วแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีคำว่าความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นดาวศุกร์ด้วย ให้เกียรติกัน รู้สึกแบบแฮปปี้นะคะ แล้วก็ไขว่คว้ารวมไปถึง ผ่านพ้นกับอุปสรรคของความรักได้ เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ